อันนี้ถูกต้องนี่ถูกต้องตามฉบับนี้ อันนี้ของคนไทยนี่ของคนลาวเด้อ อ่ะ
เราต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเราจะชนะกับก็อดซิลล่าได้อ้าว
ระวังมันหักเด้อ สบายดีทุกคนนี่จะหาก็สู่ซองน้องนุ่นสาวลาวจ้า วันนี้น้องนุ่นก็ได้มาโรงเรียนเนาะก็คือแบบว่าน้องนุ่นก็แบบว่าไม่ได้ถ่ายคลิปลงหน้านานอยู่นะประมาณสี่ห้าวันนี่นะคะพี่ทุกคนวันนี้น้องนุ่นมาโรงเรียนน้องก็เลยได้มาถ่ายคลิปลงก็คิดถึงพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆน้องนุ่นถ่ายแค่แบบเออคลิปสั้นลงอะไรอย่างเงี้ย วันนี้น้องนุ่นมาเรียนน้องนุ่นก็เลยมาระบายสีธงธงประเทศไทย แต่ว่าอันเนี้ย น้องนุ่นระบายผิด น้องนุ่นระบายผิด อันนี้คือเป็นสีเขียว อันนี้เป็นสีชมพูอะไรเงี้ยแบบ น้องนุ่นระบายผิดนะพี่ๆทุกคนน้องนุ่นก็เอ้ยรอบหน้าเอาให้แม่นกว่านี้ดีกว่าเลยแบบเราก็แบบเอ้า เห็นแบบเออมีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าระบายยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยระบายไม่ได้ search หาข้อมูล ก็น่าจะผ่านนะคะ ก็ผิดสี อันนี้สีเขียวสีนี้ ก็ผิด แล้วตอนนี้น้องก็รอ แต่ว่าวันนี้คนมาเรียนเยอะมากวันนี้แต่ว่าอาทิตย์หน้าน้องนุ่นก็จะได้ไป อาทิตย์หน้าไม่ใช่วันที่วันที่สามสิบเอ็ดเนาะน้องนุ่นลงชื่อได้ไปค่ายกับเพื่อนๆ สัปดาห์หน้าสอบ อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าสอบ ปะตอนนี้น้องกำลังจะเลิกงานนะคะ เอ้ยไม่ใช่เลิกเรียนเลิกเรียนพูดผิดแหละ คือแบบ คิดแต่ว่าแบบไม่รับ ปะ ตอนนี้เรากำลังจะเลิกเรียนประมาณ สิบสองโมงครึ่งประมาณนี้แหละ
ได้อะไรแย่เลยนี่จ้า
แล้วก็ อาทิตย์หน้าสอบนะคะพี่ๆทุกคนแต่ว่าน้องนนท์อ่ะยังไม่รู้ว่าจะแบบต้องต้องสอบยังไงแบบ เป็นเป็นสอบครั้งแรก
เออนี่ทุกคน
ไปนั่งไปนั่งคุยกันไหม
ฮะ
สอบครั้งแรกไม่รู้จะเป็นยังไง
อ๋อซิปมันแตกพี่ แล้วเมื่อไหร่ในใจเธอจะมีพี่ เอิ้งเดี๋ยวเอิ้งเอิ้งเอิ้ง เมย์
ขำไหม
บายเพื่อน แป๊บนึงถ่ายคลิปก่อน
เดี๋ยว
ถ่าย vlog ถ่าย vlog ไหว
ไม่เข้าใจหนูไม่เข้าใจคำว่าถ่าย vlog คืออะไรอ่ะ
vlog ก็เหมือนถ่ายรายการไงเป็นถ่ายรายการ
อ๋อถ่ายเลย
ถ่ายกิจกรรมเราทำอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีนั่นนุ่นค่ะ
อ๋อ
ถ่ายกูอีกอ่าเรียบร้อย
อ่ะ
พี่ทำให้เขาดูดิทำยังไงอ่ะ
เราต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเราจะชนะกับก็อดซิลล่าได้อ้าว
ระวังมันหักเด้อ <laughs> ถามพี่แซมไหม
พี่ชอบดูคิงคองพี่เป็นคิงคองไอดอลคิงคองลืมหมวกไอ้นั่นน่ะมีคนบอกไอ้เสือบอก
ไปพี่แซมเราจะคุยอะไรหนูจะคุยเรื่องสอบวันนี้
โอ้ยแดดมาแล้ว
หนูจะคุยเรื่องสอบ หาที่ร่มไหมอะ
บัวมา
เอว
มาถ่ายเร็วๆห้าคนไปรีบๆกลับ รีบรับรีบกลับ
หนูหนูโยนซูมกล้องละมาสิ
นะ
พี่ก็ไปนั่งนู่นดิ
ถามอะไรพี่ถามมา
เร็ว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 
มาถามมาถามเรื่องสอบ
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวจะขอถ่ายรูปทำหน้าปก
นี่ได้ดาวพี่ดังนะเว้ยพี่มีรูปอยู่หน้าปกอะพอคนเห็นปุ๊บเฮ้ยไม่ดูดีกว่าเว้ยคลิปนี้
มาได้ได้ <laughs>
หลายรอบแล้วใส่ตั้งแต่ตอนเรียนแล้วเดี๋ยวก่อน เราพูดถ่ายรายการเสร็จก่อน
เก่าๆเว้ย
มาน้องแอมมานั่งอยู่ตรงนี้
รู้ว่าเก่าแต่บาง
ถ่ายเลย
นั่งให้ไม่ถึงกล้อง นั่งนั่งตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะถาม
รู้ว่ารู้ว่าเบาอ่ะโกแต่โกอยากมีเรื่องเอง
ร้อนเหรอ
เฮียจะแดกกูปะเนี่ย นั่ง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 
ทำไมเราไม่ไปตรงนู้นอ่ะ ไม่ร้อนด้วย
เหรอ
เออพี่ถามคำถามเดียวเลยเหมือนไอ้ซอฟจะถามเนี่ย
ปะ ปะ ไปนั่งตรงนู้นไหมหรือนั่งตรงนี้
ตรงนู้นแหละลูกถูกแล้วมึงจะถามอีก
โอ้โหแดดจะขนาดนี้
<laughs>
นู่นที่นี่ไม่ได้แดดนิวซีแลนด์นะ
เหรอ
ไปไป ครับ
พี่พี่ทุกคนคือตอนนี้เนาะน้องก็เลิกงานเอ้ยไม่ใช่เลิกเรียน
ค่อยๆพูด ค่อยๆพูด
คือ เลิกเรียนแล้วเนาะก็กำลังจะแบบเห็นคุณครูก็ถามมาอะไรเงี้ยน้องก็แบบสงสัยว่า เฮ้ยแบบ
ดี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 สัส
เรื่องการสอบนี่แบบมันแบบหนูน่ะเป็นการสอบที่แบบประเทศสอบอยู่ที่ประเทศไทยครั้งแรกถูกไหมสอบ
ดีดีนี่นี่ มันชอบมึง ประเทศไม่ครับเป็นการสอบเก็บคะแนนครับผม
สอบ อ๋อ
ไม่ไปสอบครั้งแรกของเขาไง
สอบครั้งแรกสอบครั้งแรก
อ๋อ ครับ
ใช่น้องนุ่นอะสอบครั้งแรกแต่ว่าน้องนุ่นไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงแล้วข้อสอบแบบมันจะออกประมาณไหนต้องต้องวิชาอะไรบ้างพอจะได้แบบไปไปศึกษามาอะไรเงี้ยพอจะรู้บ้างไหมขอขออนุญาตแนะนำตัวก่อนทั้งสองคนเลย
วิชาวิชา วิชาวิชาเนาะ สวัสดีครับชื่อแซงครับฝากติดตามช่อง Good Time for Sang ด้วยนะครับใน YouTube นะครับแล้วก็ TikTok แซงแฟลชชิปสี่สิบครับ
ว้าวสาวๆคนไหนเนาะ
สาวๆคนดีมากดีมากดี
สวัสดีค่ะชื่ออ้ำค่ะ
นี่ดีมากเลย
มากดีมาก
แล้วก็อะไรต่อวะ
มึงก็แนะนำตัวดิ
แนะนำแล้วรู้จักอยู่แล้วไง
อ่าแล้วใจกันแล้วเฮ้
เอ อ
น้องอ้ำ
รู้จักอยู่แล้วด้วย
อันนี้จะเป็นน้องอ้ำเนาะก็ออกซ่อง
ช่อง
ออกซ่องหลายครั้ง
ช่องช่องช่อง
ช่อง
ใจเย็น
อ๋อ
ช่อง
โอเคมาเดี๋ยวพี่จะรีบไปแล้วอ่ะสัมภาษณ์มาเลย
ออกซ่องหลายครั้งแล้วเนาะ ก็เรื่องที่หนูจะถามคือวันเนี้ยคือแบบในวันที่สอบเนาะเราจะสอบวันที่สิบใช่ไหม
เป็นการสอบเก็บคะแนนครับทำให้มีผลต่อการเรียนที่เราจะเรียนในแต่ละอาทิตย์ครับยังไม่ใช่ปลายภาคปลายภาคจะเป็นยี่สิบยี่สิบเอ็ดกันยาครับ
อ่า อ๋อสอบแล้วจะสอบสอบสอบภาคเรียนที่หนึ่งแล้วจะมีวันหยุดไหมอะจะหยุดพักไหม
ถ้าเรียนปลายภาคก็จะมีวันหยุดให้ครับอ่าจะหยุดวันที่สิบหรือสิบหกแล้วแต่รออาจารย์แจ้งอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อ๋อถ้าไปภาคถ้าสอบกลางภาคไม่หยุด
ไม่หยุดครับเป็นการเก็บคะแนนเพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีคะแนนตัวนี้ ไปในการจบ ในปลายภาคหน้าครับผม
อ๋อก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็
ครับผม ครับ
เราต้องสอบวิชาอะไรบ้างอะวิชา
มันมันแล้วแต่ในสิ่งที่ครูเขาจะจัด blocking ให้เราอะครับเราต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งในในการของอ่า conduct ว่าเขาจะให้อะไรเรามาแบบนี้ครับผม
อ๋อ ก็เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องสอบวิชาอะไร
แม้เราไม่รู้หน้างานเราต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะพิสูจยังไงกับเอกสารที่ครูจะได้มาครับผม
อ๋อก็อย่างนี้
ครับผมงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับก่อนได้ไหม
อ๋อโอเคค่ะกลับกลับได้เลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีน้องๆอุ้ยจับด้วยอ่ะจับแขนด้วยคืนนี้กูไม่ซักเสื้อตัวนี้
อ๋อ
นี่
แล้ว
กูไม่อาบน้ำแล้ว
อ้าว
หมายถึงพี่
เฮ้ยไปซักไปเดินนู้นลองนู้นเอาใช่ไงไปดิไปนู้นไปเนี่ยปะ พี่สัมภาษณ์ดีปะ
ดีดีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเขารีบกลับ
เห็นปะ พี่กลับไปบ้านบ้านไปถ่ายบ้านพี่ปะ
รีบ ได้ขอบคุณค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
น่ากลัว
ดู ดูท่าเดินดูท่าเดิน ตลกมาก ท่าเดิน อ่ะคุยกับน้องแอมก็ได้ อุตส่าห์ซูมกล้องเยอะเนี่ย เนาะก็ประมาณนี้นะคะพี่ๆทุกคนก็น้องๆก็ไม่รู้ว่าจะต้องแบบทำ ต้องแบบทำข้อสอบต้อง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 ไปเรียนวิชาอะไรบ้างอ่ะก็น่าจะเป็นวิชาที่เราเรียนมาเนาะ
มัน มัน มันน่าจะมีมันมีคณิตออกพี่ขอโทษ มีพวกคณิตพวกอังกฤษอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
คณิตอังกฤษอุ้ยคณิตศาสตร์อุ้ยอ๋อไม่ใช่ อังกฤษก็มีด้วยเหรอ เราไม่ได้เรียนนะ
มี
แล้วมันจะได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ดิ
ใช่
ได้เราเดาไง
เราเนี่ย
ใช่เขาก็เดา
อ๋อ มือถือเขาก็ไม่ให้เอาเข้าใช่ไหม
ใช่ใช่มัน
อืม
แล้วเขาแล้วเขาก็ไม่ให้เอาเข้าเลยเขาให้เอาไว้ข้างนอกเขาให้เอาเข้าแค่พวกดินสอปากกา
อ๋อเอาเอาเข้าแค่นี้
ไอ พวกนาฬิกาอย่างนี้ดูเขาก็ไม่ให้ไม่ให้เข้าสมมติถ้าแบบเป็นเข็มมาให้เข้า
นาฬิกาแบบนี้ไหมคะ เหรอ
สมมติถ้าเป็นแบบพวกดิจิตอลเขาไม่ให้เอาเข้า
อ๋อ โอ้ยพี่พี่สวยแล้วเพราะว่าภาษาอังกฤษก็ ยิ่งอันนั้นซะด้วยสิภาษาอังกฤษอะไม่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 ได้เลยนะ ต้องไปเรียน
เขาก็ไม่ได้เขาเดา
ต้องไปเรียนเพิ่ม อืมเนาะ คณิต อังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนี่ต้องต้องจดเลยให้มันถูกต้องนี้มีไหม
หืม
ภาษาไทยจดให้มันถูกต้อง
เขาให้อ่านแล้วก็กา
อ๋อให้อ่าน ก็น้องประมาณนี้
ใช่ไม่ยากหรอก
วันนี้น้องอ้ำดีไหมอ่ะ
ไม่
ไม่ดี พี่พี่ทุกคนน้องนุ่นมีเรื่องจะมาเล่าคืออันเนี้ย น้องนุ่นทำตามเพื่อน <laughs> น้องนุ่นไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้มันเป็นสีเขียวน้องก็งงว่ามันเป็นสีเขียวอะไรเงี้ยแล้วก็ ระบายเป็นสีเขียวก็ไม่ถูกต้องเนาะใช่ไหม เนี่ยใช่ไหมน้องอ้ำ
ใช่
เนาะไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกสองอันนี้ไม่ถูก
ใช่
สีเขียวด้วย
ก็ประมาณนี้ก็คือแบบเป็นความผิดพลาด แต่ก็
อันนี้มันเบิ้ลรถครู
เดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวจะอันนั่นเดี๋ยวจะทำใหม่ รอบใหม่รอบหน้าเฮ้ยอันนี้ลืมลืมมาถึงนี่เลย เดี๋ยวทำใหม่รอบหน้านะคะเดี๋ยวหนูจะทำให้มันแบบอ่ามันละเอียดกว่านี้แต่ว่าเขาให้ร้องเพลงชาติไทยด้วยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องเขียนตามอันนี้น้องน้องนนแบบไม่ได้เขียนเองนะเพราะมันมีแม่แบบให้เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังได้ได้นั่นอยู่เผื่ออยู่สิบปีแล้วได้สัญชาติไทยแล้วร้องเพลงไทยเพลงไทยชาติเป็นไหม อ่าไม่เป็นทำไงอีก
เป็นอ่ะสมมติถ้าเราโดนจับใช่ปะแล้วสมมติถ้าเราร้องเพลงชาติไทยไม่ได้ เราก็ยื่นบัตรประชาชนให้เขาไง
ก็ประมาณนี้อันนี้น้องนุ่นเขียนเองเลย
อ้าวลืมเขียนชื่อเปล่า
นี่เขียนข้างหลัง
อ๋อ มีชื่อเขียน
อ๋อเขียนชื่อตรงนี้ อันนี้น้องนุ่นเขียนเอง ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดแต่ว่าแน่นอนแหละผิดแหละอันเนี้ยแผนที่นี้ผิดอันนี้อันนี้ในหลวงเหรอ
ใช่ ใช่ในหลวงรอสิบ
อ๋อ ถ้าหนูพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆทุกคน
นี่แบบนี้
อันนี้ของน้องอ้ามนี่ถูกต้องนี่ถูกต้องตามฉบับนี้อันนี้ของคนไทยนี่ของคนลาวเด้อ <laughs> อันนี้ถูกถูกต้องของน้องอ้ามมันถูกต้องแต่ก็สวยวะสวยทำไมทำสวยจังอ่ะ
ใช่
คนไทยนี่เขาแบบมีสมาธิในการระบายสีเนาะของน้องนุ่นแตกต่างกันมากแตกต่างกันมากจริงๆ
สวยเหมือนกันแต่แค่ระบายสีผิดไป ไปไปดูพี่แซงเฉย
<laughs> อย่าพูดชื่อสิเดี๋ยวเขาโกรธเอา <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะพี่ทุกคนคลิปนี้นุ่นกับน้องอ้ำกับชิโจ้ไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดติดตามและฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะพอสนับสนุนพวกเราด้วยกันบุกคำโฆษณาเด้อถ้าใครใจดีมีน้ำใจนิดๆหน่อยๆก็อย่าลืมกด Super Thanks นะคะ
คืออะไรอ่ะ
<laughs> Super Thanks ก็เหมือนแบบว่าอ่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟัง ที่นี่น้องน้องนุ่นกับน้องอ้ำกับชิไปแล้วเลยจ้าสบายดี
สวัสดีค่ะ